แล้วคุณจะไม่มีวันตกงาน ไม่มีวันตกงานถ้าคุณมีทักษะนี้นะครับ หลายคนถามผมมากเลยว่าเราจะเรียนอะไรดีที่เราจะเรียนแล้วก็ไม่ตกงาน ผมบอกว่าจริงๆผมว่าขนาดหมอนะครับ บางคนยังต้องหางานทำอยู่ในช่วงนี้ โดยเฉพาะหมอที่จบมาจากเอกชนดังนั้นไม่ได้หมายความว่าการที่คุณเรียนจบมหาลัยจบด็อกเตอร์มาแล้วมันจะการันตีว่าคุณไม่ตกงาน แต่สิ่งหนึ่งนะครับที่คุณสามารถทำได้คือคุณต้องมี high income skill High income skill คือทักษะบางอย่างที่สังคมต้องการ ทักษะบางอย่างที่องค์กรธุรกิจต้องการ ทักษะบางอย่างที่คุณเท่านั้นน่ะที่ทำได้ อย่างเช่น ถ้าคุณทำผลงานบางอย่างขึ้นมา อย่างเช่น คุณอาจจะดูแลเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์หลังบ้าน ระบบออนไลน์ คุณอาจจะเก่งเรื่องการอบรมเซลล์ คุณอาจจะเก่งเรื่องการพูดบนเวที พวกนี้เป็น high income skill ซึ่งถ้าคุณสามารถฝึกทักษะนี้ควบคู่กับการเรียนปริญญาของคุณได้ คุณจะกลายเป็นคนที่จบปริญญาแล้วแตกต่างจากเพื่อนๆที่จบรุ่นเดียวกันเลยครับ แล้วคุณจะไม่มีวันตกงาน หรือถ้าคุณเปลี่ยนงานจะมีคนโอบอุ้มและรับคุณไว้ ดังนั้น คุณหาให้ได้ครับว่าอะไรคือ high income skill ที่คุณต้องฝึกหนึ่งอย่างในระหว่างที่คุณนะครับกำลังทำงานประจำอยู่ หรือคุณกำลังศึกษาอยู่ตอนนี้ก็ตามครับ หาให้เจอครับ high income skill อย่างน้อยต้องมีหนึ่งอย่างในโลกปัจจุบันครับ ซึ่ง disrupt กันวุ่นวายไปหมดเลยนะครับ รักทุกคนนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ